ตําุงเนาะนี่กะลังกาเกียมหมักพีิกตาแสได้้าผไมุ่งเนาะสุนยอดเลยมีสมเนาะ เรื่องกรุงเนาะมีหมากน่าหมากพริกมักข้าถ้าจะได้สมไลก็ใส่ไลอันนั้นแป้งแป้งแป้งยังวาเป็นนัวเป็นนัวเป็นนัววะยังแป้งนอวาตอนนั้นนี่เิ่งนอว์เิ่งนไว์ปลา อัก็ซุซอยมะฮุงส่วนไข่เป็นผู้ถากินเห็นอาทิตย์พูกกินที่ดีนี่ก็เซฟไงเนาะคุ้มคุ้มโคกนี่วะสิว้าวมหาขัตฑ์ดำบบนไงบายสังขยาคลิป ไปดิไซเพอ่อฐานผสมตัวกูนะว่าเดี๋ยวขาาตัวเนี้ยอาไเนี้ยเาว้าวคาหทุ่งหงสิมพ์เด็กแต่เดกม่สีหนาดีกย่า เนี่ยข,ขั้นตอนสีแเ้วี่ยมน,นี่จะถามมัมอย่างเดียววันนี้เนาะจบคลิปเท่านี้แหละ